เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาตกใจแล้วก็ช็อกกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดได้มีการรายงานนะครับว่าอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มชื่อดังสายกินจุวัย 24 ปีนะครับได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันหลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินอาหารในปริมาณมากๆติดต่อกันนะครับแถมพอยิ่งรู้สาเหตุการเสียชีวิตก็ยิ่งทำเอาสลดอย่างมากเลยทีเดียวครับโดยตามรายงานได้ระบุนะครับว่าเอเฟคานคูตู ดาว TikTok หนุ่มสายกินจุวัย 24 ปีนะครับจากประเทศตุรกี ซึ่งมียอดผู้ติดตามใน TikTok กว่า 150,000 คนเลยทีเดียวนะครับได้เสียชีวิตลงจากปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับภาวะน้ำหนักเกินนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขามักจะทำคลิปกินอาหารปริมาณมากๆนะครับจึงส่งผลให้เกิดปัญหากับร่างกายของเขานะครับแล้วก็ทำให้เขานั้นไม่สามารถยืนเองได้นะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาด้านการหายใจรวมถึงยังมีร่องรอยฟกช้ำตลอดเวลาอีกด้วยเลยทีเดียวครับ โดยตามรายงานได้ระบุอีกด้วยนะครับว่าเขาต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2567 ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากมีปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นจากภาวะน้ำหนักเกินนะครับจะทำให้เขาต้องอยู่ในสภาวะที่ติดเตียงแล้วก็ไม่สามารถที่จะหายใจได้เองนะครับถ้าปราศจากเครื่องช่วยหายใจเขาก็อาจจะเสียชีวิตลงได้เลยทันทีนะครับและต่อมาทางแพทย์ครับอนุญาตให้เขาออกจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ไปรักษาตัวต่อที่บ้านก่อนที่สุดท้ายนะครับเขาจะได้เสียชีวิตลงในวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ และทั้งนี้นะครับสำหรับเอเฟคานคูตูนะครับนับได้ว่ายังไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์สายกินจุรายแรกที่เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในประเทศจีนก็ได้มีเคสของพันเสี่ยวถิงนะครับนักกินจุสาวที่เสียชีวิตขณะที่ไลฟ์สดกินอาหารนานกว่า 10 ชั่วโมงนะครับซึ่งได้มีการคาดเดาสาเหตุการเสียชีวิตของเธอนะครับว่าน่าจะเสียชีวิตจากอาการกระเพาะอาหารฉีกขาดครับและผลชันสูตรของเธอนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ากระเพาะอาหารของเธอได้ผิดรูปร่างอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยอาหารที่ไม่ย่อยจำนวนมากหลังจากที่เธอนะครับได้กินอาหารไปมากกว่า 10 กิโลกรัม โดยคาดว่ากระเพาะอาหารของเธอนะครับน่าจะแตก แล้วก็ทำให้กรดในกระเพาะอาหารของเธอนะครับรั่วไหลเข้าสู่ช่องท้องแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนั่นเองครับ ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์